แกะพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิฉัพพรรณรังสี องค์ที่แปด วัดคลองธรรมิการาม ตำบลหนองแปน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ดูนะคะ พระพักตร์ท่านงดงามมาก นี่นะคะ องค์ท่านหน้าตักสองเมตรห้าสิบ สูง สามเมตรแปดสิบนะคะ เดี๋ยววันนี้ช่างก็จะติดเกต ติดแขน ก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็จะรอทำสีอีกประมาณสองเดือนนะคะ นี่องค์ใหญ่มาก มีฐานดอกบัวรองรับนะคะงดงามมากค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ กับเพจมหาจักรพรรดิเปิดโลกของเรา